การรับสมัครสมาชิกฌกสอสมครั้งนี้นะคะ นอกจากจะรับสมัครคู่สมรส แล้วก็ยังรับสมัครเจ้าหน้าที่ที่ทำงานเกี่ยวข้องกับ อาสาสมัครสาธารณสุข ประจำหมู่บ้าน หรืออาสาสมัครสาธารณสุขกรุงเทพมหานครด้วยนะคะ คุณสมบัติของเจ้าหน้าที่ที่จะสมัครก็จะมี หนึ่งจุดหนึ่ง เป็นข้าราชการหรือพนักงานราชการหรือพนักงานกระทรวงสาธารณสุข ภกสนะคะ ผู้รับผิดชอบงานสุขภาพภาคประชาชนในสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดซึ่งหมายรวมถึงผู้ที่ปฏิบัติงานในสำนักงานสาธารณสุขอำเภอ หรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพระดับตำบลหรือ กลุ่มงานปฐมภูมิในโรงพยาบาลศูนย์เหมือนที่พวกป้าปออยู่นะคะ หรือโรงพยาบาลทั่วไป และโรงพยาบาลชุมชนด้วยนะคะ อันนี้เพิ่มขึ้นมาก็คือพนักงานราชการก็ได้ พนักงานกระทรวงก็ได้นะคะ หนึ่งจุดสอง ผู้ที่จะสมัครได้ก็คือเจ้าหน้าที่ศูนย์ประสานงานสมาคม ฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทยระดับจังหวัดค่ะ ที่มีอายุงานไม่น้อยกว่า สอง ปี นั่นก็คือ สอง ปีขึ้นไปนะคะ หนึ่งจุดสาม ถ้าเป็นข้าราชการส่วนท้องถิ่นที่ดูแลอสมหรืองานสุขภาพภาคประชาชนอยู่ในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการเบิกจ่ายค่าบริการอสมให้อสสอสมก็สมัครได้นะคะ อันนี้รวมถึง ผู้ปฏิบัติงานในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดด้วยนะคะ คืออบต อบจ สำนักเทศบาลได้หมดนะคะ คุณสมบัติต่อไปข้อ หนึ่งจุดสี่ นะคะ จะต้องเป็นผู้บรรลุนิติภาวะนั่นก็คือมีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะ หนึ่งจุดห้า จะต้องไม่เป็นบุคคลล้มละลายหรือเป็นคนไร้ความสามารถค่ะ หนึ่งจุดหก จะต้องมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ นั่นก็คือจะต้องมีใบรับรองแพทย์ด้วยนะคะกำหนดการรับสมัครก็อยู่ในช่วงเดียวกันกับคู่สมรสอสมเลยนะคะ นั่นก็คือวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะสำหรับเอกสารที่ใช้ประกอบการสมัครของเจ้าหน้าที่นะคะ ก็ไม่ได้แตกต่างจากคู่สมรสสักเท่าไหร่ แต่ก็มีข้อแตกต่างเล็กน้อยนะคะ เอกสารของเจ้าหน้าที่ผู้สมัครนะคะ อัน สามจุดหนึ่ง คือจะต้องมีสำเนาบัตรประชาชนของผู้สมัคร มีใบรับรองแพทย์ออกโดยสถานบริการของรัฐเหมือนกันนะคะ แล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านของผู้สมัคร สำเนาหน้าสมุดบัญชีธนาคารธกสนะคะ ถ้าไม่มีบัญชีธกสก็ต้องรีบไปเปิดแล้วนะคะ เพราะว่าสมาคมฌกสอสมจะเป็นคู่สัญญากับธนาคารธกสเท่านั้น ธนาคารอื่นไม่รับนะคะสำหรับผู้สมัคร ข้อที่ห้านะคะ จะต้องมีหนังสือรับรองว่าเป็นเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานสุขภาพภาคประชาชนตามแบบฟอร์มที่สมาคมกำหนดรายละเอียดตามข้อสี่ของประกาศฉบับนี้นะคะ สามจุดหนึ่งจุดหก นะคะ หรือ สามจุดหก ค่ะ อาจจะต้องมีหนังสือแสดงความยินยอมให้หักเงินจากบัญชีธนาคารธกสที่ว่าด้วยนะคะ แล้วการสมัครแต่ละครั้งจะต้องมีผู้รับเงินสงเคราะห์นะคะ เพราะว่าอันนี้เสียชีวิตจึงจะได้เงินนะคะ เอกสารสำหรับผู้รับเงินสงเคราะห์ก็คือจะต้องมีสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะคะ แล้วก็ต้องอัปโหลดรูปถ่ายสำเนาทะเบียนบ้านของผู้รับเงินสงเคราะห์เข้าระบบด้วยนะคะสำหรับรุ่นปี หกแปด นี้ไม่มีบัญชีธนาคารแล้วนะคะ เพราะว่าพอสมาชิกเสียชีวิตเขาก็จะขอบัญชีธนาคารใหม่อยู่ดี เพราะฉะนั้นไม่ต้องส่งมาในตอนนี้เอาแค่สองอย่างค่ะ บัตรประชาชนกับสำเนาทะเบียนบ้านนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ เอกสารการรับรองมีดังนี้นะคะ ก็คือเจ้าหน้าที่สังกัดสำนักงานสาธารณสุข ต้องมีหนังสือรับรองจากนายแพทย์สสจหรือนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะคะ แล้วถ้าเป็นเจ้าหน้าที่สังกัดองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นต้องมีหนังสือรับรองจากเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานสุขภาพภาคประชาชน ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะคะ ข้อ สี่จุดสาม คือเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานอสมหรืออาสาสมัครสาธารณสุขในสังกัดสำนักอนามัยกรุงเทพต้องมีหนังสือรับรองจากหัวหน้ากลุ่มงานสาธารณสุขชุมชน หรือกองสร้างเสริมสุขภาพ หรือสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครนะคะสำหรับการรับสมัครก็เหมือนกันกับผู้สมรสเลยนะคะ จะต้องบันทึกข้อมูลเข้าไปในระบบ แล้วก็อัปโหลดเอกสารต่างๆเข้าไปพอเสร็จแล้วก็ปริ้นใบสมัครออกมาให้ผู้สมัครนะคะลงชื่ออ่าเจ้าหน้าที่ลงชื่อ แล้วก็อัปโหลดรูปภาพเข้าไปอีกทีหนึ่ง อ่าพอเสร็จแล้วก็ใบยินยอมให้เอาไปส่งธนาคาร หมายถึงใบยินยอมให้หักเงินนะคะให้เอาไปส่งธนาคารสาขาที่เราเปิดบัญชี ส่วนใบสมัครให้ส่งไปที่สมาคมฌกสอสมนะคะ ซึ่งศูนย์ประสานงานจะจัดการส่งให้ท่านเลย หรือท่านอยากจะส่งเองก็ได้นะคะป้าปอให้รายละเอียดอีกทีนะคะสำหรับการสมัครก็คือให้เจ้าหน้าที่ที่ดูแลอสมเป็นคนทำให้นะคะ ต้องบันทึกในระบบออนไลน์ ระบบ Cremation Staff เท่านั้นนะคะ ขั้นตอนก็คือคลิกเมนูสมาชิกกลุ่มเจ้าหน้าที่กรอกข้อมูลตามแบบฟอร์ม อัปโหลดภาพบัตรประชาชนทำการยืนยันบัตรประชาชนด้วยรูปภาพ โอ ซี อาร์ โดยการลากกรอบสี่เหลี่ยม เข้าไปคลุมส่วนเลขบัตรประชาชนเพื่อตรวจสอบความถูกต้อง อ่าข้อ ห้าจุดสี่ อัปโหลดภาพสมุดบัญชีธนาคารและทำการยืนยันเลขบัญชีด้วยการ ทำ โอ ซี อาร์ หรือลากกรอบสี่เหลี่ยมไปเพื่อยืนยันความถูกต้อง ข้อ ห้าจุดห้า จะต้องสั่งพิมพ์หนังสือแสดงความยินยอมให้หักเงินออกมาจากระบบและลงชื่อ จากนั้นก็อัปโหลดหนังสือแสดงความยินยอมที่มีลายมือชื่อครบถ้วนเพื่อทำการยืนยันเลขบัญชีด้วยรูปภาพ โอ ซี อาร์ โดยการลากกรอบสี่เหลี่ยมอีกครั้งนะคะ เพื่อตรวจสอบความถูกต้องและนำหนังสือแสดงความยินยอมฉบับจริงไปส่งธนาคารธกสค่ะ ข้อ ห้าจุดหก จะต้องอัปโหลดรูปภาพใบรับรองแพทย์พร้อมเลือกสถานบริการที่ออกใบรับรองแพทย์ให้นะคะอ่าซึ่งเขาจะมีรายการให้เลือกเท่านั้นนะคะ หากไม่มีรายการให้เลือกให้ติดต่อเจ้าหน้าที่สมาคมค่ะ ห้าจุดเจ็ด นะคะ จะต้องกดบันทึกข้อมูลทั้งหมดที่ทำไว้อัปโหลดเข้าไป ทำการบันทึกข้อมูลพร้อมกับพิมพ์ใบสมัครออกมาเพื่อให้ผู้สมัครลงชื่อ และส่งใบสมัครที่ผู้สมัครลงชื่อแล้ว ให้ผู้บังคับบัญชาระดับต้น เช่นผอรพสตหรือสสอ หมายถึงท่านสาธารณสุขอำเภอหรือหัวหน้ากลุ่มงานพัฒนาคุณภาพ ลงชื่อรับรองในใบสมัคร ก่อนที่จะรวบรวมไปส่งสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด เพื่อให้เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานสุขภาพภาคประชาชนของ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทำหนังสือรับรอง และอัปโหลดหนังสือรับรองเข้าระบบเพื่อจะส่งไปที่สมาคมนะคะ ข้อ ห้าจุดแปด ขอให้จังหวัดส่งไฟล์ Excel ที่มีชื่อสกุลและเลขบัตรประชาชนและไฟล์ พี ดี เอฟ หนังสือรับรองให้สมาคมด้วย โดยสมาคมจะเปิดช่องทางในการให้อัปโหลดนะคะ ทั้งนี้หากสมาคมตรวจไม่พบรายชื่อในไฟล์หรือหนังสือรับรองที่อัปโหลดเข้าระบบ สมาคมจะไม่สามารถนำรายชื่อผู้สมัครรายนั้นเข้าเป็นสมาชิกในระบบได้นะคะ ข้อ ห้าจุดเก้า ค่ะ หนังสือรับรองสามารถใช้ร่วมกันหลายคนได้ตามแบบฟอร์มของสมาคมนะคะ นั่นก็คือเวลาที่จะส่งเอกสารไปที่หนังสือปะหน้านะคะ อาจจะมีรายชื่อผู้สมัครมีดังนี้มีร้อยคน แล้วก็ลงชื่อหัวหน้าหน่วยงานของสสจค่ะ แล้วก็ส่งไปพร้อมกันทั้งร้อยคนแบบนั้นได้นะคะ ไม่ต้องมาทำทีละคนนะคะ ข้อ ห้าจุดหนึ่งศูนย์ ค่ะ ผู้สมัครเพิ่มเพื่อน ไลน์ โอ เอ ของสมาคม หรือจะเพิ่ม ไลน์ ไอ ดี แอท ชาปา ได้นะคะ แล้วก็ยืนยันตัวตนด้วยเลขบัตรประชาชนและเลขบัญชีธนาคารที่สมัครข้างต้นค่ะ ข้อ หก นะคะ เอกสารที่ต้องส่งสมาคมก็ให้ส่งเฉพาะใบสมัครตัวจริงที่ผู้สมัครและผู้บังคับบัญชาระดับต้นตามข้อ ห้าจุดเจ็ด ได้ลงชื่อแล้วฉบับเดียวเท่านั้นนะคะ ส่วนเอกสารอื่นๆไม่ต้องส่งไปที่สมาคมค่ะ สมาคมจะตรวจสอบอยู่ในภาพที่อัปโหลดเข้าไปนะคะ กรณีที่ระบุความเกี่ยวข้องของผู้รับเงินสงเคราะห์ในข้อ ยี่สิบสอง วงเล็บ หก ผู้อุปการะเลี้ยงดู หรือผู้อยู่ในอุปการะเลี้ยงดูจะต้องมีหนังสือรับรองผู้รับผลประโยชน์ด้วยนะคะ เขาเรียกว่าฌกสอสมแปดค่ะ ซึ่งเอกสารนี้สามารถโหลดได้จากเว็บไซต์นะคะ ถ้า อยู่ในข้อนี้จะต้องส่งใบรับรองผู้รับผลประโยชน์เข้าไปพร้อมกันกับใบสมัครนะคะ ข้อที่เจ็ดค่ะ ท่านสมัครไปแล้วเมื่อไหร่จะได้เป็นสมาชิกฌกสอสมที่สมบูรณ์สามารถรับเงินได้ เสียชีวิตได้เงิน จะต้องรอถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวันเลยนะคะ ไม่ใช่สมัครปุ๊บได้ปั๊บนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่สมัครจะต้องรอถึงหกเดือนเลยนะคะ ถึงจะได้เป็นสมาชิกตัวจริง ถึงจะถูกหักเงินบำรุงรายปี แล้วก็หักเงินฌาปนกิจในงวดแรกนะคะ แต่ทันทีที่สมัครท่านจะได้เสียเงินหนึ่งร้อยบาทนะคะแล้วก็ไม่ใช่ว่าเสียเงินหนึ่งร้อยบาทแล้วจะได้เป็นสมาชิกเลย ต้องรอให้สมาคมรับรองก่อน นับตั้งแต่วันที่รับรองนับไปอีกหกเดือนหรือหนึ่งร้อยแปดสิบวันถึงจะได้เป็นสมาชิกที่สมบูรณ์นะคะการชำระเงินค่าสมัครเจ้าหน้าที่ผู้ที่สมัครเป็นสมาชิกสมาคมทุกคนจะต้องชำระหนึ่งร้อยบาทโดยสมาคมจะหักจากบัญชีธกสที่ท่านส่งเข้าไปนะคะเพราะฉะนั้นในบัญชีต้องมีเงินซึ่งจะถูกเรียกหักในเดือนที่ส่งชื่อให้กรรมการพิจารณาเพื่อรับรองเป็นสมาชิกนะคะเงินสมัครสมาชิกนี้ไม่ได้คืนนะคะถึงแม้ว่าท่านจะเสียชีวิตในระหว่างที่ยังไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวันท่านก็จะต้องเสียเปล่านะคะ แปดจุดสอง ค่ะค่าบำรุงและเงินสงเคราะห์ที่จะหักสมาคมจะต้องหักเมื่อท่านมีสถานะเป็นสมาชิกภาพที่สมบูรณ์นั่นก็คือ พ้นกำหนดหนึ่งร้อยแปดสิบวันแล้วนะคะนับจากวันที่กรรมการมีมติรับท่านเข้าไว้เป็นสมาชิกค่ะเมื่อถูกหักเงินยี่สิบห้าบาทและค่าฌาปนกิจในงวดแรกท่านก็เป็นสมาชิกที่สมบูรณ์ถ้าเสียชีวิตทายาทก็ได้เงินนะคะเสมือนเดียวกันกับคู่สมรสของอสสอสมเลยนะคะวันนี้ป้าปอก็มาแจ้งข้อมูลให้ทุกท่านได้ทราบเท่านี้นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ